เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ มาช่วยแมว <laughs> แมวติดท่ออยู่ข้างในครับ ช่วยกัน เรียกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาครับ แมว อยู่ในท่อหลายวันละ มันร้องอยู่ในท่อ อืม <laughs>
อาจารย์ อ่าที่ประชาสัมพันธ์มา
มาแป๊บแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
อ๋ออะไรเหรอ อ๋อพี่เลี้ยงน้ำ
ยังไม่ออกนะครับ ยังอยู่ในท่ออยู่
มันกลัวคนพี่
มันกลัวคนมันไม่ออก <laughs> สงสัยมันหิวมากนะนั่งหลายวันแล้ว
ใช่มันต้องให้ เงียบๆนะ ไม่ไม่พี่ก็หย่อนอาหารไว้เห็นนะ พี่ก็หย่อนอาหารไว้เนี่ย
จะออกมากินช่วงนี้ไง
อืม
อ่าเนี่ยพี่ก็หย่อนอาหารไว้เรื่อย
ตอนแรกมันติด ติดติดนี่ปิดไว้ออกไม่ได้ตอนเราเปิดนี่ออกแล้วรอเดี๋ยวมันจะออกมา
ครับ ครับ อันนี้จะให้มันออกมาเองใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าถ้างัดเนี่ยมันเรื่องอ่ะของทรัพย์สินก็ขโมย
อ๋อ ใช่ แต่มันรูมันนิดเดียวเองเนี่ย
ตัวเล็กครับตัวเล็กสุดทอดครับ
อ๋อตัวเล็กอ๋อตัวเล็ก
เฮ้ยน่าจะ
ตัวเล็กครับเขาบอกตัวเล็ก
น่าจะตกท่อได้ไปลอดรูนี่ออกไป
อืม
มันอาจจะหนีอะไรมาแล้วก็ทุบเข้าไป
เนี่ยมันมุดเข้ารูเนี่ยครับ แล้วมันติดอยู่
เนี่ยเมื่อเมื่อตกรูเนี่ยแผ่นเนี้ยเอาออกได้ครับรอ
เนี่ย มันมุดเข้าไปเนี่ย
เราออกมานี่เอาเอาวางเนี่ย
ออกไม่ได้ เนี่ยเอา
รอเปิดทางไว้นะ
เอาตัวหนอนออก เปิดทางให้มัน นะ ตัวหนอนออก เนี่ยตัวหนอน ก็เปิดทางให้มันออกครับแต่ไม่รู้มันจะออกป่ะมันร้องอยู่ข้างในอะครับ
ไม่ออก มันเปิดไม่ได้
โอเคครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยนะครับ ที่มาเจ้าหน้าที่กทมครับ โอเคครับสวัสดีครับ